ดีค่ะ พี่น้องป้องปายสมองสุบอนสุผู้สุคนค่ะ อยู่กับช่องตองอูลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง อยู่กับคุณพ่อทองใบ สวัสดีค่ะ คุณพ่อทองใบค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังเนาะค่ะ
ฟักหนู เฮ็ดหนูหมก หมกหนูมื้อนี้
หมกหนู เมนูวันนี้เสนอเมนูหมกหนูใส่
ใส่ดอกกล้วย
ใส่ดอกกล้วย ใส่หอมค่ะพี่น้อง <laughs> มีหอดลูกโดดพร้อม
ใส่ลูกโดดแล้วก็จับ
อันนี้อีหยังนี่ ในนี่
เครื่องปรุงมัน
เครื่องปรุง
ข่ากับตะไคร้ ตำไว้แล้ว บ่ทันได้ฟักแล้ว เลยบ่ทันได้ผสม
เมนูวันนี้หมกหนูนะคะ เป็นหนูนานะคะ ไม่ใช่หนูอันนี้นะคะ หนูนาเด้อพี่น้องเด้อ ไม่แม่นหนูตลาดเด้อ
หนูตลาดบ่กินแล้ว นี่หนูนาโดยเฉพาะ
เสนอว่า เมนูวันนี้คุณพ่อทองใบเสนอหมกหนู อันนี้เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้
ตำใส่เครื่องปรุง เอาหนูมาตำใส่เครื่องปรุง บัดนี้ก็สิออกมาหมก
ตำใส่ผสมเครื่อง
ผสมเครื่องแล้วนี่
เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้สูตรคุณพ่อทองใบเลยนี่ค่ะนี่
อันนี้ผสมเครื่องแล้ว
ตำโคเล่ให้มันเข้ากันเนาะ
มันเข้ารสชาติมันบัดนี้
ทรงหอมแล้วตัวละบัดนี้
เจ้าเหม็นไป สุกแห้งสิหอมดีกว่านี้
ไม่มีกลิ่นคาว มีแต่กลิ่นหอมแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เช็ดเนี่ยลูก มาเช็ดนี่ ลูกตา อุ่นอะ โอ้ ได้หลายแท้วะ นี่จะเหนียว
โอ้ พี่น้อง หอมห่วยๆ แล้ว กิน
เสียที่แต่บ่มี
ตะไคร้ใบบักกูดแล้วก็หัวหอม
เสียที่แต่บ่มีผักอีตู่ห้องก้น
เอาไปเอา ซื้อมา ซื้อมา
ผักอีตู่บ่มี อยู่ไสบุ
มี เดี๋ยวไปซื้อให้แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวไปเอามาแม่ พ่อสิหมกแล้ว พ่อจะเอาออกมาแล้ว
อย่าเพิ่มห่อแป๊บหนึ่ง
ค้างซึ่งไว้โลดบาดนี้ จะค่อยได้กินเร็ว ใส่ข้าวเบียร์ใส่หยังเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ มันแค่ยังข้าวเบียร์เด้นี่
นี่ครับ วิธีทำหมกหนูของคุณพ่อทองใบค่ะ วันนี้เสนอเมนูหมกหนู พี่น้อง
น่ะ เรียบร้อย อันนี้เอาออกบัดนี้
ตอนนี้ก็กำลังห่อเด้อพี่น้อง
เอาไปปรุงก่อน
เดี๋ยวทาไปตัวก่อน
เอากินไว้เฮ็ด
อุ้ยหอมหุยหุยหุยเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดคือเก่าแล้วพ่อใหญ่เฮ็ดแซ่บแล้วพ่อใหญ่
ตาแซ่บแท้
โอ้หมกจังได๋กูก็สิคือเก่าแล้วแหละ มันว่าสิมากินอยู่เด้ เจ้าของมัน เออบัดมึงมากินบัดนี้ ไหลไป เรียบร้อยหนึ่งหมก โอ้ยเดี๋ยวเอาขามันเสีย โอ้ นี่ปวด ได้ว่านได้หน่อยๆมันได้หลายเด้นี่มันหนูมันหลาย หนูสองตัวพุ่นเนาะ
วางไว้
เอ้าตัวนี้จะคัดบ่ถือหามเอ้ย
ได้สองหมกแล้วครับพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วค่ะพี่น้อง ได้สามหมกสี่หมกแล้ว โอ้ ยังเหลือหลายอยู่พี่น้อง ได้อีกประมาณสองหมกค่ะ
สามสี่
อีกสามหมกสี่หมกคุณค่ะ โอ้ หอม สูตรหมกหนูคุณพ่อทองใบหนูนา ขอขอบคุณคุณอาวเกณฑ์ที่เอาหนูมาให้ ของแซ่บของมักของคุณพ่อทองใบ ตอนนี้กำลังเริ่มหมกแล้วค่ะ หมกต้อนพี่ต้อนน้อง ให้พี่ให้น้องได้อยู่ได้กิน ผู้เพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าว มาเที่ยวมาหา มา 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 พี่น้อง มา มากินนำกันค่ะ มาเด้อ ตอนนี้คุณพ่อทองใบกำลังเริ่มหมกกบ โอ้ หมกหนู มึง
ต้นสิไปไหน
โอ้ เสร็จแล้วครับพี่น้อง
หมกบ่พอบ่นับ
อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
หนึ่ง
เมนูหมกหนูนาของคุณพ่อทองใบวันนี้
ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดหมก
ได้เจ็ดหมกครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย วิธีการทำ วิธีการห่อเสร็จเรียบร้อย ปิดฝา
อาจจะสุกไป
ตอนนี้นะคะ หมกหนูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สุกแล้ว หมกหนูคุณพ่อทองใบค่ะ หอมห่วยๆ พี่น้องค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊ส พร้อมเสิร์ฟคุณพ่อทองใบค่ะ นี่ครับพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ หมกหนู จะไปเสิร์ฟคุณพ่อทองใบ เพราะว่าทุกๆ คนไม่มีใครกินหนู มีแต่คุณพ่อทองใบกับน้องบีมนะคะ ร้อนๆ เลยครับ โอ้ พี่น้อง ฮ้อน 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 โอ้ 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 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่จ้าเปิดหมกพร้อมเสิร์ฟจ้าสุกแล้วเรียบร้อยป้าตะเสียบเถอะ ไม่ต้องเอาใบตองออกนะคะ นี่เป็นระบบใหม่ ไปพร้อมเสิร์ฟคุณพ่อกันค่ะ นี่จ้า พี่น้อง นี่จ้า โอเคค่ะพี่น้องเราไปเสิร์ฟคุณพ่อทองใบกันเลยค่ะหมกหนูสูตรคุณพ่อทองใบค่ะ
กินกับขนมเส้น
ครับพี่น้อง
มาบ้านี่
มาเด้อค่ะพี่น้องป้องป่ายสมองสุบอนสุภูสุคนค่ะ
ตัวนี้ต้องไปสิพากิน
มากินกับคุณพ่อทองใบหมกหนู
เอาจานอันใส่ให้ตองขนมเสร็จแล้วไป
สูตร
โอ้เผ็ดฮ้อนแท้
คุณพ่อทองใบค่ะมาเด้อพี่น้องป้องป่ายสมองสุบอน
พอดี พอดีพอดี
ต้องหมกใส่
หมกใส่ดอกกล้วยใส่ผักหอม
แต่แซ่บแท้
วันไหม โอ้ยฉันต้องงงว่ะ
ตากับ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเอาเอิญ FC แฟนคลับแฟนหมอลำแน่พ่อทองใบ
จังได
มาเด้อ FC มากินข้าวน้ำปลาน้องใบเด้อ
สมัยไม่สาว บ่
สุขูสุคน
ไอ้ตุ้ยวางสิล่ะ
หมกหนูแซ่บๆมื้อนี้พุ่นอ่ะ
ไอ้ตุ้ยวางสิล่ะจ้ะ อัน บักเน่งได้ฮอดลูกสาวขุดตัวเพิ่น
มาเด้อพี่น้องป้อง
พุ่นอ่ะ
มื้อนี้เจ้าก็สิไป
ปาย
ขนมเส้นก็มาแล้วนะ
หา
อันนี้ของพ่อ
อย่าไปนั่งคุณ
ถ้าน้ำมัน
คือว่าใส่ถ้วยใส่ซ้ำนี่
เลี้ยงขับถวยตัวเห็ดหมกมันจะว่าเปลี่ยนเฮี้ยน
อย่าไปดูนี่
แฟนคลับแฟนหมอลำสุผู้สุคนผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้าก็ได้ผู้
เอา
FC ทางประเทศไทยก็ได้มาเด้อไปกินข้าวนำกันค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ากินข้าวกับคุณพ่อทองใบค่ะมาเด้อค่ะ
อย่าไปทับผู้แดง
มันไปทัดอันนี้
อ่ะโอเคค่ะพี่น้องปองป่ายสมองสุวรรณสุผู้สุคนอยู่กับครอบครัวแม่นางตองอูตอนนี้เสิร์ฟเสร็จเรียบร้อยแล้วหมกหนูคุณพ่อทองใบสูตรคุณพ่อทองใบมากินนำกันเด้อครับพี่น้องปองป่ายสมองสุวรรณสุผู้สุคนผู้ใดที่มากนิยมชอบกินหมกเป็นประเภทหมกหนูหมกหยังก็ได้นะคะมากินนำกัน คลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้แน่ฝากกดติดตามด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งมากระลงเวลาแม่นางตองอูลงคลิปใหม่ๆก็จะพบพ้อกันกับแม่นางตองอูค่ะ